คาราบาวช่วยพลิกชีวิตคนไทยจนเป็นเศรษฐีทองล้านพลิกชีวิตไปแล้ว 16 คน แจกหนักแจกจริงไม่อย่างต่อเนื่องนับถอยหลังอีก 3 วันจับล้านครั้งที่ 17 พุธที่ 7 พฤษภาคมนี้อย่าช้าคุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4 สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณ
สวัส
ะ
ศาสตร์ครับสวัสดีครับบอมคัรับ
ดีครับคุณกลมคร บ คุณกลมอีก3วันข้างหน้าเราจะได้เศรษฐีทองล้านคนใหม่อีก1คนแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นทุกครั้งครับที่จะได้รู้ว่าใครจะเป็นเศรษฐีทองล้านคนที่17บอกเลยว่าอยู่ภาคไหนก็มีสิทธิ์ครับ
คาราบาวเนี่ยแจกมอเตอร์ไซค์ไปแล้วกว่า 1,000
1,000 คัน
1,000 คัน
คัน สร้างอาชีพไปแล้วกว่า
1,000
1,000
1,000 คน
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 และยังแจกต่อเนื่องยันสิ้นปี
สิ้นปี
กติกาง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ แค่เขียน
เขียน
เขียน
บีบส่งก็มีสิทธิ์ลุ้นทุกวันทางหน้าจอแบบนี้
บีบส่ง
อีก 3วันผมจะจับแจกทองล้านที่17แล้วดื่มแล้วรีบส่งฝามาลุ้นเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไปกันครับ
ค่ะ
ส่วนตอนนี้ได้เวลามาลุ้นมอไซค์คันที่ 1,010 จากคาราบาวจะเป็นของใครถ้าพร้อมแล้วไปลุ้นกันเลย นี่กอยไม่หยุดกอยไม่หยุด
แล้วเราก็ลุ้นกันค่ะ ตอนนี้ผู้โชคดีเกือบจะได้แล้ว
คุณกลมมือทองเรายื่นออกไปแล้วอุ้ยลุ้นลุ้น
อีกนิดเดียวอ่ะ
ได้แล้ว
ผู้โชคดีก็คือคุณประเสริฐกกศรีจากจังหวัดพิจิตร
กติกาลุ้นล้านมอไซค์300 คันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซตรงที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ8 พฤศจิกายน 2568